และนี่ก็จะเป็นคลิป Unbox เกม La Granja Deluxe Edition Master Set นะครับ โดยที่เวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชันที่ไม่ได้เป็นแบบบอร์ดใหญ่กับของใหญ่เป็นพิเศษเนาะ เป็นเวอร์ชัน Master Set ธรรมดานะครับมันจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งเนาะที่เป็นแบบกระดานมันจะใหญ่ขึ้นอีก 30% นะครับ เวอร์ชันนั้นผมไม่ได้สั่งมาเนาะ แล้วก็ในนี้ก็จะมีเหรียญเหล็ก ด้วยนะครับ นี่มีเหรียญเหล็กด้วย แล้วก็มีตัว donkey pen นะก็คือมีลา แล้วก็มีคอกลานะ โดยที่เกม La Granja เนาะซึ่งปกติมันออกเสียงว่า La Granja ไม่ใช่ลากันจ้านะฮะก็ La Granja เนี่ยมันแปลว่าฟาร์มนะฮะออกแบบโดย คุณ Andreas Odendahl นะฮะหรือว่าที่เราเรียกกันสั้นๆว่าโอเดเนาะอยู่จะเขียนตรงนี้นะครับแล้วก็ Michael Keller นะครับก็เกมนี้เนี่ยตัวโอเดเองเนี่ยเขาจะออกแบบเกมเนี่ยในแนวแบบว่าเหมือนไป mix and match mechanic หลายๆเกมเนาะ La Granja เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เขาใช้ mechanic เหล่านั้นนะคือเหมือนได้แรงบันดาลใจจากเกมอื่นๆ แล้วก็เอามาผสมกันเนาะ ก็เกมดังๆ เกมอื่นเขาก็จะมีCooper Island นะฮะมีSolarius Mission นะแล้วก็ La Granja นะหลักๆที่เขาจะดังๆ เรามาดูกันที่ตัวกล่องก่อนนะฮะว่าขนาดกล่องเป็นไงบ้าง ขนาดความกว้างความยาวของกล่องเนาะอันนี้จะอยู่ที่ประมาณ 30นะครับเกือบ 30เนาะ30คูณ มาประมาณ 29.5 นะครับ29.5คูณ29.5 แต่ว่า ไฮไลท์ของมันเนี่ยจริงๆก็คือความหนานะกล่องมันหนามากเนี่ยหนาตักเลย นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูความหนานะว่าหนาประมาณเท่าไหร่อันนี้มันมี punch board อยู่เพราะนั้นมันจะปูดนิดนึงนะ ก็หลักๆเนี่ยจะอยู่ประมาณ 16 เซนนะฮะตีไปแล้ว16 เซนแล้วกันนะฮะก็คือ30คูณ30คูณ16นะครับคือเป็นกล่องที่หนามากถ้าเกิดเพื่อนๆนึกไม่ออกว่ามันหนาแค่ไหนเนี่ยก็ให้นึกถึงเกม Trickerion ก็ได้ Collector Edition นะครับกล่องมันหนากว่า Trickerion นะครับแต่ว่าความใหญ่ไอความกว้างความยาวเนี่ยพอๆกันเนี่ยโดยที่อันเนี้ยพอดีผมสั่งจากร้านมานะฮะแล้วก็พอดีเขาห่อปกมาเนาะมันก็เลย แบบว่าแกะมาแล้วส่วนหนึ่งนะอันนี้เดี๋ยวเรามาดูข้างในนะว่ามีอะไรบ้างนะ โอเค เปิดออกมาเนี่ยก็จะเจอ อันดับแรกเลยก็จะเจอเรื่องของตัว rulebook นะฮะ rulebook เนี่ยอันเริ่มจากเป็น Deluxe Master Set มันก็จะเขียนอยู่ตรงข้างบนหัวนี่เนาะ Deluxe Master Set ก็จะมี rulebook อันแรกเนาะเล่มที่ 1 แล้วก็มีตัวโมดูลนะครับความน่าสนใจของโปรเจกต์นี้คือเขาจะมีโมดูลเพิ่มนะเพราะว่าตัว La Granja 5เองเนี่ยมันไม่มีตัวเสริมนะอันนี้เขาก็เลยเหมือนมีตัวเสริมโมดูลให้ นะแล้วก็มีตัว farm card glossary นะครับเพราะว่าถ้าเป็นเล่มเก่าเนี่ยมันจะไม่มีเหมือนจะไม่มีแยกนะเหมือนจะอยู่หลังเล่มของ rulebook อันนี้เขาก็จะมีเลยว่าเนี่ย การ์ดตัว J Joiner อ่ะ อธิบายว่าเอ๊ะมันทำอะไรเพิ่มได้นะเพราะเกมนี้มันเป็น multi use card นะครับ แล้วก็มี solo mode นะฮะซึ่งเวอร์ชันเก่าของ La Granja เองก็ไม่มี solo mode พอดู rulebook เสร็จปุ๊บ เราก็จะเจอกับ punch board ปริมาณมากนะฮะ ก็มีประมาณ6 punch board นะครับ ก็เดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดู คร่าวๆ ก็จะมีเนี่ยก็จะมี สีต่างๆนะครับ มีอันนี้เข้าใจว่าเป็นตัวเสริมนะที่มันเป็น market นะฮะ แล้วก็มี อันนี้น่าจะเป็นอันนี้มันจะเป็นตัวเสริมที่เป็นspecial power ด้วยนะครับเดิมเนี่ย La Granja มันจะไม่มี special power เนาะอันนี้ก็มีตัวเสริมอันนี้ก็น่าจะ market เหมือนกัน แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นตัว reminder turn นะหมายถึงว่าปกติเดิมมันจะเป็นการ์ดเนาะว่าเฮ้ย phase 1เล่นไง phase 2เล่นไงครับอันเนี้ยก็คือจะเป็น card board แทนนะสำหรับเวอร์ชันนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นเงิน อันนี้จะเป็นแต้มเนาะเกมนี้เราจะเก็บแต้มได้ด้วยนะครับซึ่งแต้มเกมนี้มันไม่ได้เป็นความลับเนาะมันจะแบบเห็นเลยนะครับเนี่ยมัน สองด้านมันมีแต้มทั้งคู่เนาะมันจะทำให้เห็นเลยไม่มีการเก็บนะทุกคนจะรู้ ถัดมาเราก็จะมาเจอกับตัวบอร์ดนะฮะ อันนี้เป็นบอร์ด ก็เวอร์ชันนี้ผมชอบอย่างนึงครับคือ ตัวบอร์ดเนี่ยใหญ่ขึ้นชัดเจนเนาะ La Granja ตัวเดิมเนี่ยบอร์ดมันจะเล็กมากเนาะเล็กแบบพอดีมากๆทุกอย่างพอดีเป๊ะเลย แต่เนี้ยบอร์ดมันก็จะใหญ่เนาะใหญ่เลยแหละนะครับขนาดบอร์ด น่าจะ65นะผมเดาเดี๋ยวเราดูกัน ประมาณ50 56นะครับคูณ56แน่เลย56คูณ56เซนนะก็จะ เล็กกว่าตัวบอร์ดไอ้ Darwin Journey ที่ผมเพิ่ง unbox ไปนะฮะก็จะเล็กกว่านิดนึงนะก็ถือว่าใหญ่เลยนะ ตรงนี้มันก็จะเป็นที่สำหรับวางลูกเต๋าเนาะถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าเนี่ยเวลาเราทอยเต๋าเสร็จเรามักจะวางเต๋าข้างๆอย่างนี้ เพราะว่ามันไม่มีพื้นที่แล้ว แล้วก็อันนี้เป็นตลาดตรงกลาง ซึ่งอันนี้ผมว่าทำได้ค่อนข้างสวยเลยนะ artwork ตรงนี้ รวมถึงไอ้ที่เอาไว้วางสินค้าที่เราเอาไปขายเนี่ย ปกติเนี่ยมันจะอยู่ติดตรงบอร์ดตรงนี้เลยนะมันจะอยู่ติดกับไอ้ตัว hex ตรงเนี้ยทำให้บางครั้งเนี่ยมันดูยากนะว่าเราอะขายตลาดไหน ก็เลยอันเนี้ยเขาจะเพิ่มแบบกระเถิบขึ้นไปเพราะมันมีพื้นที่เนาะแล้วก็เหมือนมันจะมีโมดูลเสริมที่มันจะเอาวางตรงเนี้ยเพิ่มเนี่ยเวลาเรามาขายตลาดไหนก็จะได้ความพิเศษด้วยนะฮะ อันนี้อันนึงที่ผมชอบมากๆเลยคือตรงนี้ เนี่ยมันจะเป็นสัญลักษณ์รูปต่างๆเนี่ยถ้าเป็นเวอร์ชันเดิมเนี่ยมันจะเป็น tile สี่เหลี่ยมๆทุกอันเลยนะครับซึ่งตรงเนี้ยพอมันเป็นสี่เหลี่ยมหมดอะเราต้องไปจำเองว่าเฮ้ยไอ้มุมเนี้ย tile เนี่ยมันจะเหมือนกันคือมันจะเป็น tile ที่ลักษณะเหมือนกันนะครับประมาณ4ชิ้นมั้งนะครับแล้วเราก็วางแต่ละจุดคือเหมือนเราต้องรู้ว่าแต่ละจุดอะมันอยู่ตรงไหน แต่อันเนี้ยมันมีรูปให้เลย ก็คือหมายถึงว่าลักษณะ tile เนี่ยมันจะเป็นรูปอันนั้นเลย แล้วเราก็มาวาง stack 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 ทำให้แบบว่าช่วยกัน set up ได้ดีขึ้นนะแล้วก็อีกอันหนึ่งคือมันจะมีอย่างนี้ อีกด้านหนึ่งคือจะเป็นบอร์ดสำหรับเล่น2คนเนาะซึ่งมันจะค่อนข้างแคบเกมเนี้ยเดิมเนี่ย La Granja เนี่ยเป็นเกมที่ผมจะไม่มีทางเล่น2คนเลยเพราะว่าการเล่น2คนเนี่ยมันตัดกันที่ตลาดไม่สนุกเลยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเวอร์ชันเนี้ยเดี๋ยวต้องลองดูว่ามันแก้แผนที่หรือเปล่าหรือว่ามันแค่ทำแผนที่ให้เล็กลงเฉยๆนะ อ่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์เนาะก็คืออันนี้นะครับ Player Board นะ อันนี้จะเป็นสำหรับโซโล่เนาะมีม้าแดงม้าแดงนี้เป็นโซโล่ออกไปนะอันนี้คือ Player Board ตัว Player Board เนี่ย La Granja ตัวเวอร์ชันเดิมเนี่ยมันจะเป็น Player Board ประมาณนี้แหละนะฮะแต่ว่าขนาดเนี่ยมันอาจจะเล็กกว่านี้นะแล้วก็ เนี่ยสังเกตว่าตรงนี้มันเป็น dual layer เนาะมันจะเป็นร่องเห็นไหมเอาไว้ใส่อันนี้ก็จะเป็นไอ้พวก tile ความสามารถพิเศษที่เราเอามาแปะ เนาะมันก็จะเป็นรูปลักษณ์ต่างๆเวลาแปะไปมันก็จะไม่ดิ้นออกเนาะ แล้วก็แต่ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆดูตรงนี้ ตรงนี้เนี่ย ไม่ใช่ dual layer เนาะนี่ไม่ใช่ dual layer นะก็คือตรงที่เอาไว้สำหรับวางมันจะเป็นเม็ดคิ้วอะวางของอะตรงนี้ไม่ใช่นะ ตรงนี้ไม่ได้เป็นตอนแรกผมนึกว่าเป็น dual layer นะไม่เป็น แล้วก็ตรงที่สำหรับวาง tile หลังคานี่ก็เป็น dual layer เหมือนกันนะครับมีร่องให้ซ้ออยู่นะมีร่องให้ซ้อ อีกจุดหนึ่งที่เด็ดมากๆเลยก็คืออันนี้ฮะข้างหลัง นี่เกมเนี้ยมันเป็น multi use card เนาะผมยกตัวอย่าง การ์ดให้ดูก่อน การ์ดโอ้อยู่ข้างหลังอยู่ข้างล่างเลยอย่างนี้แล้วกันก็คือหลักๆเนี่ยตัว multi use card เนี่ยการ์ดเนี่ยครับเกมเนี้ยมันจะเสียบเนาะเสียบข้างบนเสียบข้างล่างนะครับเสียบข้างๆเนี่ยข้างๆอย่างเงี้ย พอเสียบเสร็จเนี่ยมันจะเปิดเผยส่วนหนึ่งของการ์ดออกมานะครับไอ้ส่วนตรงเนี้ยมันคือสิ่งที่เราใช้ได้ส่วนที่เหลือเนี่ยเราจะใช้ไม่ได้ซึ่งถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าเนี่ยเวลาเราเสียบไปอะครับ เนื่องจากมันไม่ได้เป็นแบบเสาะร่องอย่างเงี้ยมันไม่มีการเสาะร่องเนี่ยเวลาเสียบไปอันดับแรกเลยที่เจอนะก็คือเสียบยากนะเสียบยากมากอันดับ2คือตัวบอร์ดเนี่ยมันเล็กครับเสียบไอ้บนกับไอ้เสียบล่างเนี่ยบางครั้งมันมาชนกันแล้วมันดุนกันไปดุนกันมาเนาะอันนี้คือที่เจอปัญหาเลยนะแต่อันเนี้ยเขาเสาะร่องมาเลยเนาะซึ่งปัญหาตรงนี้มันจะน้อยลงไปเยอะนะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่าใส่ซองการ์ดแล้วเนี่ยยังเสียบได้อยู่ไหมนะเพราะว่าปัญหานี้ก็เกิดกับเกม Lacrimosa เนาะที่แบบว่าทำแบบนี้แหละแต่พอเราเสียบนะใส่ซองแล้วเสียบเนี่ยกลายเป็นว่ามันเสียบแบบเสียบยากอะนะครับอนาคตอาจจะแบบ การ์ดมันจะเยินได้เนาะก็เลยเดี๋ยวลองดูว่าเราใส่ซองแล้วเป็นไงบ้างนะครับเดี๋ยวมา ตอนแพ็คเสร็จเดี๋ยวผมมาทำให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วก็อันนี้ก็เป็น insert นะก็มีที่ดึงแล้วก็เหมือนตัว Darwin Journey เนาะเขาก็จะมีตัวแบบเซาะตรงเนี้ยเนี่ย บากตรงเนี้ยเข้าไปนะครับสี่มุมเลยทำให้มันแบบมันไม่หลวมนะเนี่ย บากตรงเนี้ยสี่มุมเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาทำแบบนี้หมดแล้วนะ แต่ความน่าผิดหวังก็คือ insert ฮะ insert เนี่ยมันเป็น insert แบบเนี้ยครับเนี่ยอันนี้คือ deluxe นะเนี่ย insert แบบกระจอกมากแล้วก็ช่องเชิงอะไรเนี่ยคือแบบเรียกว่าห่วยเลยนะแบบแบ่งมาหลวมๆหมดเลยนะ ก็อันเนี้ยถือว่าค่อนข้างน่าผิดหวังเนาะแล้วไอ้ตัว insert แบบเนี้ย เวลาเราต้องดึงขึ้นดึงลงเนี่ยผมไม่ชอบเลยเพราะว่าตรงมุมเนี่ยถ้าบางคนเจอขอบคมๆนะมันขูดกล่องตรงเนี้ยเละหมดเลย เนาะอันนี้ก็เป็นข้อเสียอันนี้ไงที่เมื่อกี้ที่ผมบอก มันจะเป็น มันจะเป็นรูปอย่างเงี้ยครับ ปกติเดิมเนี่ยถ้าเวอร์ชันเก่ามันจะเป็นสี่เหลี่ยมๆนะอันนี้มันจะเป็นแบบรูปของเขาเลย แล้วเวลาเราเอาไปวางบนกระดานกลางเราก็แค่ stack ให้มันตรงกับ ลักษณะ ที่เขาบอกไว้นะอันนี้ดีมาก นะแล้วก็มี expansion อันนี้ เหมือนนี้จะเป็น expansion นะ เป็นโมดูลนะครับ ก็คือมีสิ่งก่อสร้างอยู่ตรงตลาดเนาะ ใครไปครองสิ่งก่อสร้างได้ก็จะได้ความสามารถพิเศษของสิ่งก่อสร้างนั้นๆด้วยนะอันนี้เป็นโมดูลเพิ่ม แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น meeple นะฮะ meeple ของแต่ละสี อันนี้ก็น่าจะเป็นโมดูลนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวอันนี้ เพราะว่าเดิมเนี่ยมันไม่มีนะ เกมนี้มันเป็น dice drafting เนาะ แล้วก็มาดูลูกเต๋า เกมนี้เป็น dice drafting นะครับ แล้วก็ลูกเต๋าก็โอ้ ลูกเต๋าเนี่ยเป็นลูกเต๋าแบบเดิมเลยนะ เรียกว่าเขาลบต้นฉบับเลยนะ ก็คือเป็นลูกเต๋าเบาๆ ไม้เบาๆเลย กระจอกกระจอกเบาๆเลยนะ ไม่ได้เป็นลูกเต๋าแบบพลาสติกหรืออะไรเงี้ยนะ จริงๆ Board and Dice ผมว่าน่าจะทำเต๋าได้ดีกว่านี้นะ น่าเสียดาย ถือว่าน่าเสียดายมาก แล้วก็อันนี้ครับพอเป็น deluxe เนี่ยก็จะเป็น tile หลังคานะฮะ ก็จะเป็นไม้นะ เขาใช้เป็น heat transfer หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะเป็นรอยยากนะครับ แล้วก็ลอกยากนะ ทุกอันเนี่ยเป็น heat transfer หมดเลย อย่างนี้เนาะนี่หลังคา ก็ถือว่าหนาพอสมควร นะฮะอันนี้ insert อันแรก คราวนี้อันที่สองไออันนี้แหละที่มีปัญหา ก็คือเนี่ยมันไม่มีให้เราดึงครับ มันดึงไม่ออกเนาะวิธีเอาดึงเนี่ยถ้าเราไปดึงมุมเนี่ยมันก็ดึงยากนะครับนะดูจากที่ยอกทำแล้วก็คือลำบากมาก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพลิกอย่างนี้ เนี่ยเราก็ดึงออกมา เนี่ย แล้วพอดึงออกมามันก็จะดึงไม่ออกครับเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะเทกระจาดแบบเนี้ยนะเพราะว่าอันเนี้ยเขาไปเซาะร่องแบบนี้ด้วยเนี่ยมันเลยยิ่งดึงยากเข้าไปอีกนะเนี่ยเขาไปเซาะร่องเนี่ยให้มันแบบติดแน่นเลยคราวนี้ก็ดึงยากละเนี่ย แล้วพอดึงออกมามันก็จะดึงขึ้นมาอย่างเงี้ยยาก พอดึงขึ้นมามันก็จะขูด เนี่ยเพราะว่าตรงเนี้ยมันคมเนี่ยเพื่อนๆเห็นปะเนี่ยอันเนี้ยคมกริบเลยเนี่ยแตกด้วย นะเดี๋ยวผมคงต้องสั่งทำ insert แยกไปนะผมคงไม่ใช้ insert อันเนี้ยผมว่ามันไม่ work นะค่อนข้างเป็นจุดที่แบบ fail มากนะสำหรับตัว Deluxe Edition เนาะอ่ะคราวนี้เรามาดูมีอะไรบ้างอ่ะอันนี้เป็น tile ลานะครับอันเนี้ยมันจะเป็น tile ลาเป็นไม้ ก็เหมือนกันเป็น heat transfer นะครับ เนี่ยก็เป็น heat transfer เนาะ ก็ค่อนข้างดีนะครับเนี่ยหนาเป็นไม้ อ่ะแล้วเราก็มาดูการ์ดกัน อ่ะเนี่ยการ์ดที่ผมบอกนะฮะเดี๋ยวผมแกะให้ดู การ์ดที่ผมบอกก็คือเนี่ยมันจะเป็น multi use card แบบนี้ นี่ เดี๋ยวผมเอา player board มาให้ดู สมมติ player board เป็นอย่างนี้ใช่ไหมสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเนาะเนี่ยแล้วผมเสียบ ขึ้นข้างบนอย่างนี้ เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันปิดแล้วมันเหลือแค่นี้เห็นไหมมันจะใช้แค่ข้างบน ถ้าผมเสียบข้างล่างแบบนี้ มันก็จะเห็นแค่ตรงนี้ อย่างเงี้ย แล้วก็ถ้ามุดผมอยากได้ตรงนี้ใช่ไหมผมก็เสียบอย่างนี้ เสียบข้างๆอย่างนี้ อยู่ไหนวะลองอันนี้ มันก็จะเห็นแค่นี้เนี่ยมันก็จะเห็นแค่นี้ เห็นไหม เห็นแค่นี้ แล้วก็ถ้าเสียบอีกด้านหนึ่ง เสียบตรงนี้ มันก็จะเห็นแค่นี้ เห็นนะไม่ลงร่องโอเคมันก็จะเสียบมันก็จะเห็นแค่นี้นะ เนี่ย มันเป็น multi-use card ครับใบเดียวมันใช้ได้4รูปแบบเนาะก็คือเป็นเกมหนึ่งที่ถ้าเกิดคนชอบเล่นการ์ดเนี่ยจะประทับใจเนาะเพราะว่าใบหนึ่งมันได้คิดเยอะนะครับ ประมาณนี้ส่วนขนาดการ์ดนะฮะขนาดการ์ดเนี่ยจะอยู่ที่89คูณ57มิลนะฮะ89คูณ57มิลขนาดการ์ดนะ ถือว่าคุณภาพการ์ดเนี่ยถามว่าดีไหมนะฮะอันนี้พูดถึงคุณภาพนะ ดีกว่าตัวเก่านะฮะแต่ ไม่ได้ดีมากนะถ้าเทียบกับDeluxe Edition ของหลายๆค่ายเนาะผมว่ามันยังค่อนข้างเฉยๆแล้วกันนะไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ ค่อนข้างอ่อนด้วยการ์ดค่อนข้างอ่อนนะมีโอกาสที่ใส่ซองแล้วอาจจะการ์ดหักได้นะครับต้องใส่ดีๆนะแล้วก็อันนี้เป็นตัวเสริมนะครับโมดูลเสริมก็คือเป็น Special Power เนี่ยเป็น Special Power ถ้าด้านที่มีม้าเนี่ยคือโซโล่นะครับก็ให้พีอีกด้านหนึ่งนี่อันนี้เป็นด้านปกติเล่นปกติเนี่ยก็จะมี เต็มเลยนะครับซึ่งอันเนี้ยเขาบอกว่ามันจะมีแบบ มีคนมาช่วยเขียนโมดูลเสริมหลายคนอยู่ก็คือมีอย่างสเตฟานเฟลนะฮะอย่างอดัมควาพินสกี้อะไรเงี้ยเนาะที่เขาแบบมาช่วยเขียนนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็น ไม่แน่ใจว่านี้เป็นโซโล่หรือว่าเป็นโมดูลเสริมนะเดี๋ยวผมไปอ่าน rulebook อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคหมดแล้วอันนี้คือหลักๆนะเดี๋ยวผม unbox ผม unbox เสร็จเดี๋ยวผมแพ็คลงไปแล้วเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งคราวนี้เรามาดูอันนี้บ้างนะครับ Donkey Pen นะ Donkey Pen เป็นไง บางคนเนี่ยตอนสั่งแล้วคืองงๆนะว่าอี donkey นี่คืออะไรเพราะว่าตอนเล่นเวอร์ชันเก่าเนี่ยมันไม่มีเนาะทุกคนก็จะงงๆว่าเอ๊ะไอ้ donkey pen นี่มันคืออะไรแต่ว่าพอเห็นเป็นคอกแล้วก็มีลาอยู่ข้างในเนี่ยผมก็เชื่อว่าเกือบทุกคนนะที่เป็น collector เนี่ยสั่งแน่นอนนะฮะสั่งแบบไม่รู้ด้วยมันคืออะไรนะฮะก็คือเป็นอย่างนี้เป็นตัว donkey แบบนี้ แล้วก็จะมี อันนี้คือ pen ของเขา จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะไอ้ pen เนี่ยผมว่าไร้สาระมากเลยผมไม่อ่านมาแล้วก็คืออันนี้มันจะเป็นคอกต้องประกอบคอกอันนี้แล้วก็เอาไอ้ลาเนี่ยไปไว้ในคอกถามว่าประโยชน์ของ donkey pen คืออะไร เกมนี้ครับมันจะมีเขาเรียกว่า เราจะได้เหมือนเป็น resource ชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเวอร์ชันเก่าเนี่ย มันก็คือเป็นรูปลานี่แหละนะครับแต่ว่าเราอ่ะ เราต้องจินตนาการเองว่าสมมติผมบอกว่าผมมี4ลา ผมเอาลา4ตัวเนี่ยไปส่งของนะครับก็ไอ้ตัว1ส่งตรงนี้ตัว2ตรงนี้ตัว3ตรงนี้ตัว4ตรงนี้ อันเนี้ยมันมาช่วย reminder เช่นสมมติผมว่าผมมี4ลาผมก็ไปหยิบลาเนี่ยมา4อันมากำไว้แล้วก็ลาตัวที่1ใช้แล้วตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4อะไรเงี้ยแค่นั้นเองนะครับสำหรับ donkey นะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมว่าไม่มีก็ได้ไม่ต้องใช้ก็ได้นะอันสวยงามอย่างเดียวนะฮะสำหรับ donkey เนาะ แล้วก็มาดูเหรียญเหล็กกันนะเหรียญเหล็กเกมนี้ กล่องก็ถือว่าหนักอยู่นะตัวเหรียญเหล็กเดี๋ยวผมดูให้ว่าประมาณไหน แต่ว่าเกมนี้เงินมันไม่ใช่จุดเด่นนะครับเพราะว่า หลักๆผมว่าน่าจะเป็นแต้มมากกว่าเนาะตัวเหรียญเหล็กน่าจะเป็นแต้มเยอะนะเพราะแต้มเกมนี้มันมีหลายหลายชนิด นะเดี๋ยวผมแกะให้ดู นะ ก็จะมีทั้งเงิน อันนี้คือเงินนะฮะอันนี้เป็นแต้มอันนี้จะเป็นแต้ม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นไง ตัวเงินก่อนเนาะ เงินอันนี้เงินนะก็จะมี3กับ1เนาะโหถือว่าเหรียญเล็กมากเนาะเนี่ยเหรียญเล็กมากเหรียญ1ก็2ด้านเนาะ แล้วก็เหรียญ3 2ด้านเหมือนกัน น้ำหนักโอเคนะถือว่าใช้ได้นะแต่เสียนิดเดียวครับเหรียญ1มันเล็กมากเล็กแบบประมาณเหรียญ50ตังค์อะนะประมาณเหรียญ50ตังค์เลยเนาะอันนี้เล็กมาก นะ ก็แต่น้ำหนักใช้ได้โอเคระดับหนึ่งนะฮะ ผมว่า <laughs> ดีกว่า Darwin Journey นะ เหรียญเหล็กสำหรับผมนะ ถัดมาดูแต้มบ้างโอ้โหแต้มนี่ทองอลามเลยนะฮะแต้มนี่ทองอลามเลยก็ผมให้ดูแต้มหนึ่งนี่ก็เล็กเหมือนกันเล็กมากนะฮะเล็กแบบเล็กเลยมี2ด้ามเหมือนกัน แล้วก็แต้มอันนี้50นะอาจจะไม่ได้ให้ดูทุกแต้มเนาะ50ประมาณนี้นะแล้วก็5อันนี้แต้ม5ผมเนี่ยไม่รู้ว่าเล่นจริงๆเนี่ยด้วยความที่โอเคขนาดมันต่างกันครับแต่ว่า อาจจะต้องแยกกระบะแต้มดีๆนะเพราะว่ามีโอกาสที่จะมองพลาดจริงนะเพราะว่าเนี่ยมันมองไม่ค่อยเห็นนะคือไอ้ตัวเลขเนี่ยมันแบบ ผมว่ามันมองยากระดับหนึ่งเนาะแต่ว่าด้วยความที่เขาทำขนาดมาต่างกันนะเดี๋ยวตอนเล่นจริงต้องดูอีกทีนะครับว่าจะมีปัญหาในการหยิบไหมนะสำหรับแต้มแต่ว่าน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้นะฮะ ถามว่าจำเป็นไหมอันนี้ก็แล้วแต่คนแล้วกันเนาะผมมองว่าอันนี้มันก็เพิ่มความสวยงามเฉยๆนะแต่ว่าไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น เรียบร้อยนะอันนี้ก็สำหรับ unbox เนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตแพ็คลง insert เท่าที่มันจะ พอได้ก่อนนะครับเอา insert เบื้องต้นก่อนแล้วกันนะฮะว่าแพ็คเสร็จแล้วเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวผมจะลอง reboxing ดูเพราะว่าเหมือนมันมีปัญหาเรื่องของการจัดวาง insert เหมือนกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวางเสร็จแล้วเป็นไง
A few moments later.
อันนี้ก็ผมแพ็คของลงในกล่องหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในกล่องเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็น rulebook เหมือนเดิมนะฮะ4เล่ม แล้วก็อันนี้นะครับเพื่อนๆอย่าพลาดนะอันนี้มันอยู่ใน punch board นะฮะมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะมันใช้เป็นโมดูลสำหรับSpecial Donkey เนาะอันนี้นะฮะอย่าทิ้งนะอันนี้ห้ามทิ้งเด็ดขาดเลย แล้วก็กล่องเนี่ยผมสลับเนาะผมเอาไอ้กล่องแบบเนี้ยไว้ข้างล่างไว้ข้างบนแทน นะฮะ มันจะได้งัดง่ายหน่อย อันนี้ก็จะเป็น tray แรกนะพอดีการ์ดยังไม่ได้ใส่ซองนะฮะ เทแรกเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะ เทแรกจะมี อันนี้นะครับเป็นพวกเขาเรียกว่า Lady of La Granja นะ ก็จะเป็นพวกความสามารถพิเศษ แล้วก็อันนี้เป็นอีกโมดูลหนึ่งนะก็ไว้ด้วยกันเดี๋ยวพอใส่ซองเสร็จเนี่ยตรงนี้มันน่าจะ นูนเพียงพอดีนะ อันนี้ เป็นตัว Turn Order Marker นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นmarker ที่เวลา เราจะบอกว่าตลาดไหนเนี่ยมันจะปิดบ้างนะมันเริ่มมาเนี่ยตลาดมันจะปิดอยู่3ตลาดแรกแล้วมันก็จะค่อยๆเปิดทีละ1 2 3ตามลำดับ โอเคแล้วก็อันนี้จะเป็น ที่ใส่ ตัวหลังคา นะถ้าไม่มีเลขเนี่ยเป็นตัวเสริม นะเป็นโมดูลเสริม ปกติมันจะเรียงเป็นเลขเนี่ยเลข1มันจะ1ถึง6นะฮะแต่ถ้าไม่มีเลขเนี่ยนะเป็นโมดูลเสริมนะ แล้วก็อันนี้เป็น tile donkey เนาะ นะครับตัวธรรมดาเนี่ยจะเป็น tile แบบนี้นะไม่มีสีแต่ถ้าเป็น special เนี่ยอยู่ข้างหลังนะอันนี้ผมใส่แยกไว้นี่จะเป็นสีแบบนี้นะครับซึ่งมันจะล้อกับอันนี้พอดีเนี่ยนะมันจะวางพอดีเป๊ะเลย เนี่ยเนาะมันก็จะมีสีเป็น background แล้วก็จะมีเหมือนตัวเสริมอีกอันนึงนะ ก็คือเป็นแบบไม่มีสีแต่ว่าเป็นหมวกเป็นแบบอู้นะนอนอู้4อันอย่างนี้อันนี้ก็เป็นตัวเสริมนะของเดิมมันไม่มี นะแล้วก็อันนี้เป็นที่ใส่ลูกเต๋านะ ก็ปกติลูกเต๋ามันจะเป็นสีขาวนะถ้าเป็นโมดูลเสริมก็จะเป็นสีนี้ นะสีเขียวนี่เหมือนใช้กับตัว special ตัวเนี่ย Lady of La Granja เนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งใช้เต๋าสีเขียวถ้าผมเข้าใจผิดนี่ตัวนี้ใช้เต๋าเขียวนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นลาเนาะ เป็นตัว donkey แล้วก็อันนี้จะเป็นเหรียญแบบปกติอะแบบ cardboard นะเนี่ยเหรียญแบบ cardboard กับเหรียญกับแต้ม แบบ cardboard เนาะอันนี้ผมก็มาไว้ข้างล่างตรงนี้ ยัดเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็ซิลิก้าเจลปริมาณหนึ่ง นะส่วนข้างล่างตรงนี้จะเป็นที่ใส่การ์ดทั้งหมดเลยนะครับการ์ดเวลาวางเกมนี้ก็ให้วางอย่างนี้ นะ จริงๆแล้วอันเนี้ยผมดูแล้วใส่ซองสบายมากนะครับจุหมดแน่นอนไม่มีปัญหา นะ นี้ออกไป1เทแล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะเจอตัวบอร์ด ก็หยิบบอร์ดขึ้นมานะมันก็จะงัดง่ายขึ้นหน่อย อันนี้เป็น player board player board ก็หยิบ player board ออกมาได้เลยนี่ player board คราวนี้เมื่อกี้ตอนแรกผมบอกว่าเดี๋ยวจะให้ลองใช่ไหมว่าถ้าใส่ซองแล้วมันจะเสียบการ์ดได้ไหมเนาะ ผม หยิบซองมาให้ดู นี่เนาะผมใส่ให้ดูเลย อันนี้นะครับอันนี้เป็นซองของDouble Puzzle เนาะมันจะเป็น 89 คูณ 57.5 นะเพราะฉะนั้นข้างๆเนี่ยมันจะเหลือเยอะหน่อย เนี่ยนะเดี๋ยวดูนะว่า 57.5 นี่รอดไหม จริงๆมันไซส์ 57 อ่ะนะ รอดนะนี่ พอดีเลย เนี่ยมันจะพอดีเป๊ะเลยตรงเนี้ย เนี่ยผมว่าได้อยู่นะ แต่ว่าถ้าเอา safe safe นะผมแนะนำเอา57ดีกว่านะครับถ้า57เนี่ยรอดชัวร์นะ89คูณ57น่าจะรอดชัวร์แต่57.5ก็รอดอยู่นะได้อยู่ ด้านข้างเนาะ ได้อยู่เนี่ยพอดีเลย นะครับด้านนี้ เนี่ยสบายด้านข้างนี้สบาย แต่แนวนอนนี่ก็พอดีพอดีนะประมาณนี้ นะ ถัดมาข้างล่างสุดก็จะเป็นที่มันเป็นที่เก็บแบบว่าอยู่ข้างบนตอนแรกเนาะก็อันนี้มันก็จะดึงออกง่ายหน่อยเพราะว่ามันมีแง่งนะครับนะก็จะไม่แหกกล่องมากจนเกินไป แล้วก็ข้างล่างตรงนี้มีอะไรบ้างก็ tray แรกเนาะมันก็จะเป็น ตัว น่าจะเป็นตัวเสริมโมดูลที่มันเป็น market อะนะฮะแล้วก็มีข้างล่างด้วย เนี่ยข้างล่างก็จะเป็นอันนี้นะมีอยู่4อันอยู่ข้างล่าง นะจะใส่พอดีเลยแล้วก็มีอันนี้ นี่ก็จะเป็น tile โบนัสต่างๆนะผมก็ใส่ไว้ในถุงเดียวกัน แล้วก็อันนี้เป็น tile เครื่องหมายถูกผิดนะจำไม่ได้แล้วทำอะไรได้เดี๋ยวต้องไปเปิดอีกที แล้วก็อันนี้ผมก็จะใส่เป็นแต้มเนาะรวมไปเลยอยู่ในกล่องเดียวกัน ที่มันจะเหลือๆเนาะ อันนี้เป็น เงินนะเงิน อันนี้ เป็นตัวเสริมนะครับที่จะมี Special Building เนาะ แล้วก็อันนี้มันจะเป็น tile ที่ต้องใช้ด้วยกันผมก็เลยใส่รวมในถุงเดียวกันเวลาใช้โมดูลนี้ก็หยิบออกมาส่วนนี้เป็นโซโล่นะครับส่วนนี้เป็นโซโล่ มันมีอันนึงเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะตอนแรกผมแกะมาแล้วผมตกใจมากเลยคืออันนี้ หยิบให้ดู คือมันใน rulebook อ่ะมันจะเบี้ยวๆแบบนี้อยู่แล้วด้วย ตอนแรกผมนึกว่ามันพันบอร์ดไม่ดีนี่ เนี่ยมันจะเขียนเงี้ย CH อันนี้มีสีแดงแล้วเป็นโซโล่แล้วพอเปิดมาเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นอย่างเงี้ยตอนแรกผมพันมาเสร็จผมตกใจเลยบอกเฮ้ยมันสกรีนเบี้ยวอ่ะเนี่ยไปดูใน rulebook ละก็คือเป็นแบบนี้จริงๆนะฮะ ก็ไม่ต้องตกใจไปนะไม่เผื่อบางคนพันมานึกว่าเป็น defect นะ ก็อันนี้ Special Building แล้วก็ตรงนี้จะเป็น Player Piece นะฮะ หลักๆเนี่ยถ้าไม่ได้เล่นโมดูลเสริมมันจะไม่มีไอ้พวกนี้เลยเนาะมันจะมีแค่ cube แบบเนี้ยนะครับที่มันเอาไว้แทนสำหรับ เป็น resource ในเกมนะคือ cube มันไปวางตรงไหนมันจะกลายเป็น resource แบบนั้นแล้วก็ใช้อันนี้นะครับสำหรับดูว่าใครอู้งานเยอะกว่ากันก็จะได้เล่นก่อนเนาะประมาณนี้ ส่วนอันอื่นเนี่ยอย่างไอ้ tile แบบเนี้ยมันเป็นโมดูลเสริมหมดเลยแต่ผมรวมไปเลยนะฮะก็จะเนี่ยเป็น player นะอย่างละซองอย่างละซอง นะฮะ เนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ตัว reminder เนาะว่า turn มันยังไงนะฮะเนี่ยเนาะก็จะมีบอกอยู่ อันนี้เป็น ที่เอาไว้ปิด ผมเข้าใจว่าเอาไว้ปิดนะเอาไว้ปิดไอ้ตรงบอร์ดอะเนี่ยเอาไว้ปิดตรงบอร์ด นะเข้าใจว่าเป็นแบบนั้น อย่าพันแล้วเอาไปทิ้งนะฮะ <laughs> เพราะว่ามันเป็น tile แบบไม่มีอะไรเลยป่ะเพื่อนๆเห็นป่ะมันไม่มีอะไรเลย เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นน่าจะเป็นโซโล่นะฮะมีม้าแดง อันนี้ก็เป็นโมดูลเสริมอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นโมดูลเสริมอีกอันหนึ่ง โอเคแล้วก็สุดท้ายก็เป็นตัว คอกนะครับผมยังไม่ได้พันเลยนะครับคิดว่าน่าจะไม่ใช้นะผมสำหรับผมนะ จะใช้วิธีเอา donkey มาวางนะแต่คงไม่ล้อมคอกอะผมว่าคอกมัน <laughs> ใช้ไม่ได้จริงอะดูแบบ ไม่ work อะครับพันมาแล้วน่าจะเก็บลำบากด้วยนะน่าจะไม่พันนะผมคิดว่านะ ประมาณนั้นจริงๆเล่นคล่องๆมันแทบไม่ต้องใช้ donkey เลยครับเกมเนี้ย มันไม่จำเป็นขนาดนั้น โอเคก็จบนะครับสำหรับการ unbox นะครับแล้วก็ reboxing ด้วยเนาะ ส่วนตัวนะถามผมเรื่อง component นะสำหรับเกมนี้นะผมคิดว่า ถ้าราคาประมาณ 5,000 บาทเนี่ย สำหรับ Board and Dice นะผมว่าสอบไม่ผ่านนะเพราะว่า insert เนี่ยกระจอกมาก insert เนี่ย 5,000 บาทไม่ควรได้แบบนี้นะอันนี้ห่วยแตกมากบอกเลยลูกเต๋าก็ไม่ควรจะเป็นแบบนั้นเนาะอันนี้คือแบบลูกเต๋าแย่มากนะคือลูกเต๋ามันไม่ต่างกับของเดิมเลยนะครับแล้วก็ tile ไม้อะไรอย่างเงี้ยสำหรับผมนะ 5,000 กว่าบาทนี่มันแพงมากนะ ไม่ work นะครับถือว่าค่อนข้าง fail นะสำหรับ Board and Dice เพราะว่า 5,000 กว่าบาทเนี่ยมันรวมอันนี้แล้วนะถ้าไม่ 5,000 เนี่ยมันจะไม่รวมตรงนี้เนาะ ประมาณนี้นะสำหรับผมส่วนเวอร์ชันกล่องใหญ่ที่มัน 30% เนี่ยผม ไม่ได้รู้สึกว่าเกมมันต้องใหญ่ไปกว่านี้แล้วอะนะก็เลยไม่ได้สนใจตรงนั้นนะส่วนเรื่องการเล่นเรื่องอะไรเนี่ยตัวเกมเนี่ยเขาไม่ได้เปลี่ยนกฎนะก็บอกเลยว่า La Granja เป็นเกมนึงที่สนุกมากสำหรับผมนะแต่ว่าอุปกรณ์กับราคาเนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยไปด้วยกันเท่าไหร่เนาะ ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวยังไงอาจจะทำรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็สอนเล่นอีกรอบหนึ่ง ก็ถ้าชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel Doc Guide แล้วก็เพจ Facebook Doc Guide ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ